มาจากธุระชัยภูมิค่ะ ก็เลยมาแวะซื้อกล้วยทอดมันทอด แม่ค้าขายดีหลายค่ะมื้อนี้ อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่ง มีทุกอย่าง เจ้าของแซ่บๆ นี่ก็กล้วยทอด มันทอด แซ่บหลายเจ้าเนี่ย ซื้อประจำ ถ่ายกันเด้อ ถ่ายคลิปก่อนพุ้นนะคะ ค่ะ แม่ค้าขายดีดี รอเกือบเป็น 30-40 นาทีแล้วค่ะมื้อนี้ แต่ว่าก็ต้องรอเพราะว่าแซ่บ อยากได้ไปให้ผู้เฒ่าทางบ้านกิน อยู่ติดถนนใหญ่ค่ะ อันนี้บ้าน อันหม่องนี้เอิ้นว่าจั่งใด บ้านใด
ซอยนาเจริญจ้ะ
โอ้ ซอยนาเจริญว่าซั่นจ้ะ ผู้ใดผ่านมาก็จอดซื้อเลยเด้อ แซ่บ กล้วยทอดมันทอดเพิ่นแซ่บนะ ซอยนาเจริญน่ะจ้ะ เพิ่นขายทุกมื้อละ แซ่บ กรอบนอกนุ่มใน ทั้งหวาน ทั้งมัน ทั้งหอม แซ่บจนว่าอุดหนุนเพิ่นประจำละค่ะ เป็นลูกค้าประจำ ถ้าได้เข้ามาชัยภูมิก็ต้องแวะซื้อ แม่ถ่ายลงยูทูบเด้อ กดติดตามให้แม่แหน่เด้อ <laughs> ยูทูบ
อยู่เพจไหนแม่
ของแม่บ่แม่นเพจ ยูทูบ พรรณีพาชม ยูทูบ
อันไหนก็ค่ะ
พรรณีพาชม ยูทูบจ้ะ ยูทูบเด้ บ่แม่นเพจ แล้วติของแม่
เนี่ยนะแม่ ลองมา
เด้ อ่ะ ค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่น ลูกค้าเพิ่น แซ่บแซ่บ ลูกค้านี่แน่นร้านประจำ บ่ว่าตั้งแต่กล้วยทอดมันทอด บ่ว่าแต่ก๋วยเตี๋ยวดอก แซ่บหมดทุกอย่างค่ะ อยู่นี่ ซอยนาเจริญหม่องนี่ คนแน่นทุกมื้อ ต้องแวะกินนี่ก่อน เพราะว่าแซ่บ ลูกค้ากินแล้วก็ติดใจ
จ้า ใส่ถุง เลยสั่งกะเพราสั่งได้จ้า น้ำก๋วยเตี๋ยวของเราจ้า
ของกินก็ถูกปาก ของฝากก็ถูกใจ ค่ะ จบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า